สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai พอดแคสต์ นะครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าเรามีคำแนะนำมากมายเกี่ยวกับการตามหาความสุข แต่บางครั้งเรากลับยังรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขเลย วันนี้ผมเลยจะพาทุกคนไปสำรวจ หก เคล็ดลับ ที่อาจจะดูแปลกและไม่เหมือนคำแนะนำทั่วไป แต่ผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนแปลงมุมมองของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นการหยุดตามหาความสุข การไม่พยายามมากเกินไป และอื่นๆอีกมากมายที่ฟังดูอาจจะขัดกับที่เราเคยได้ยินกันมา แต่จริงๆแล้วนี่แหละครับคือเส้นทางที่พาคุณไปสู่ความสุขที่แท้จริง พร้อมแล้วตามมาฟังกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง หยุดตามหาความสุข พอเราตามหาความสุขอยู่เรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่มันทำได้คือมันย้ำให้เรารู้ว่าเรายังไม่เจอความสุขสักที มีคนจำนวนมากเลยนะครับ ที่ผูกความสุขของตัวเองไว้กับเป้าหมายในอนาคต ไม่ว่าจะเป็น ผมจะมีความสุขเมื่อผมมีรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือน หรือฉันจะมีความสุขเมื่อฉันมีแฟนที่รักและเข้าใจกัน แต่พอเราได้สิ่งเหล่านั้นแล้ว เราก็ยังหาความสุขใหม่ๆอยู่ดีจริงไหมครับ คำแนะนำที่อยากให้ลองคิดก็คือ อย่าหยุดไล่ตามสิ่งดีๆนะครับ แต่ไม่ต้องรอให้มันมาเป็นเงื่อนไขของความสุขในวันนี้ ลองคิดดูสิครับ บางทีเรามีความสุขที่เพียงพออยู่แล้วก็ได้ในที่ที่เราอยู่ตอนนี้ ยกตัวอย่างนะครับ ลองนึกภาพเวลาที่คุณอยู่ในคาเฟ่ที่บรรยากาศดีๆ แน่นอนว่าคุณอาจจะยังไม่ถึงเป้าหมายใหญ่ๆในชีวิตที่ตั้งใจไว้ แต่แค่การจิบกาแฟในตอนนั้น มันก็เพียงพอที่จะทำให้คุณมีความสุขได้บ้างแล้วนะครับ ข้อที่สอง ฝึกศิลปะของการไม่พยายาม ชีวิตมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนครับ บางทีเรารู้สึกว่าตัวเองต้องมีวิธีเจ๋งๆ เพื่อเอาชนะความไม่แน่นอน เช่นเวลาที่เราต้องพรีเซนต์งาน เราอาจจะคิดกังวลไปว่า ถ้าพูดไม่ดีวันนี้จะเป็นยังไงนะ แล้วก็เลยหาวิธีพยายามปรับท่าทางหรือทำตัวให้มั่นใจมากขึ้น แต่บางครั้งยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ความกังวลก็มากขึ้นเท่านั้นครับ ดังนั้นศิลปะที่สำคัญก็คือการปล่อยวางครับ คุณเตรียมตัวมาแล้วเต็มที่แล้ว แต่เมื่อถึงเวลาจริงให้หายใจเข้าลึกๆ แล้วสนุกไปกับสิ่งที่คุณทำครับ ลองนึกถึงเวลาที่คุณขึ้นพูดบนเวทีในที่สาธารณะ แล้วคุณกลับบ้านมาคิดว่า จริงๆแล้วเราไม่น่าพยายามเป๊ะขนาดนั้นเลยก็ได้ พอเราผ่อนคลายแล้วมันก็ดีขึ้นเอง นี่แหละครับคือเคล็ดลับ ข้อที่สาม กลับไปหาตัวตนวัยเด็กของคุณบ้าง เราทุกคนเติบโตขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่บางครั้งการเป็นผู้ใหญ่มันทำให้เราจริงจังกับชีวิตมากไปหน่อย แต่จริงๆแล้วความสุขและความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขอบเขต มันมาจากการเล่นซนและความสนุกสนานครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ลองนึกถึงเวลาที่คุณทำงานหนักๆมา แล้วอยู่ดีๆ คุณก็มีโอกาสได้เล่นเกมกับเพื่อนๆ สักรอบ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกมหรือเกมออนไลน์ก็ตาม คุณจะสังเกตได้ว่าคุณรู้สึกสดชื่นมากขึ้น แล้วกลับมาทำงานได้ดีขึ้น เพราะคุณได้ปลดปล่อยตัวตามสบายเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่สี่ ฝึกการยอมรับความผิดพลาดอย่างสนุกสนาน ข้อนี้อาจจะฟังดูแปลกๆสักหน่อยนะครับ ทุกคนอยากทำงานให้ดีใช่ไหมครับ แต่การทำงานให้ดีไม่ได้หมายความว่าต้องสมบูรณ์แบบเสมอไปนะครับ เพราะจริงๆแล้วคำว่าสมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริงใช่ไหมครับ บางครั้งยิ่งพยายามไม่ให้ผิดพลาด เราก็ยิ่งสร้างความกดดันให้ตัวเอง พอยิ่งเครียด เรากลับยิ่งทำพลาดได้ง่ายขึ้นเสียอีก ลองนึกถึงเวลาที่คุณพรีเซนต์งานไปแล้วมีจุดเล็กๆที่ผิดพลาด คุณอาจจะคิดว่า โอ๊ย เราทำพลาดไปแล้ว แต่ถ้าคุณยอมรับมันและขำๆไปกับตัวเอง คุณก็จะพบว่าจริงๆมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับ ข้อที่ห้า ใช้ความแยแสอย่างเลือกสรร เคยได้ยินคำว่า F is list ไหมครับ มันคือรายการของสิ่งที่เราเลือกจะไม่จริงจังอีกต่อไป บางครั้งชีวิตเราก็มีเรื่องเครียดมากเกินไป ทั้งที่บางเรื่องมันไม่ได้สำคัญเลย เช่นมีคนมาคอมเมนต์ไม่ดีใต้โพสต์ Facebook ของคุณ แล้วคุณรู้สึกไม่ดี ลองถามตัวเองดูครับว่านี่มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆใช่ไหม ในหลายๆเรื่องถ้าเราทิ้งมันไปได้ เราก็จะรู้สึกเบาลงอย่างที่บอกครับ เราไม่จำเป็นต้องแคร์ทุกเรื่องในชีวิตก็ได้ครับ ข้อที่หกครับ เปลี่ยนความกังวลเป็นความตื่นเต้น บางครั้งเรามักจะพยายามหลีกหนีความกังวล แต่ว่าจริงๆแล้วความกังวลกับความตื่นเต้น มันใกล้เคียงกันมากครับ มันอยู่ที่มุมมองของเราเอง ลองคิดดูนะครับ ทุกครั้งที่คุณกังวลเกี่ยวกับอะไรก็ตาม บางทีมันก็เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังตื่นเต้นกับสิ่งนั้นมากกว่าที่จะกลัว เช่นเวลาคุณได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ คุณอาจจะรู้สึกกังวลนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องใหม่ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองสักนิดว่ามันคือความตื่นเต้น คุณจะพบว่าความกังวลนั้นจะค่อยๆหายไปเอง และนั่นก็คือ หก เคล็ดลับแปลกๆ ที่จะช่วยคุณค้นพบความสุขและพลังสร้างสรรค์ที่แท้จริงครับ หวังว่าทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้จะได้ไอเดียใหม่ๆในการมองชีวิต และสร้างความสุขในแบบที่ไม่ต้องพยายามหรือเคร่งเครียดเกินไป บางครั้งความสุขก็ไม่ได้อยู่ที่การตามหา แต่มันอยู่ตรงที่เราเลือกจะใช้ชีวิตยังไง และวิธีที่เลือกมองสิ่งรอบตัวครับ ความสุขมันอยู่ในสิ่งเล็กๆในปัจจุบัน ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงจุดหมายใหญ่ๆในชีวิตก็ได้ ก่อนจากกันไปวันนี้ ผมอยากฝากทุกคนให้ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปลองใช้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหยุดไล่ตามความสุข การปล่อยวางจากความกังวล หรือการกลับไปสนุกกับชีวิตในแบบเด็กๆ ลองดูกันนะครับ แล้วคุณอาจจะพบว่าความสุขนั้นอยู่ใกล้กว่าที่คิด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับฟังนะครับ เราเจอกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้สวัสดีครับ